วันนี้ผมจะมาอธิบายป่าดิบชื้น จากเว็บไซต์วิกิพีเดียครับที่ผมค้นหามา ป่าดิบชื้น ป่าดิบชื้นหรือป่าฝนเขตร้อน จัดเป็นป่าประเภทไม่ผลิใบครับ เป็นป่าที่มีสีเขียวตลอดทั้งปี ต้นไม้จะไม่ผลัดใบในช่วงฤดูแล้ง เนื่องจากปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมาก ต้นไม้ไม่มีความจำเป็นต้องผลัดใบเพื่อลดการคายน้ำครับ ป่าชนิดนี้มักจะเรียกว่าป่าดงดิบ เป็นป่าที่อยู่ในเขตมรสุมพัดผ่านเกือบตลอดทั้งปี ขึ้นอยู่ตามที่ราบลุ่ม ที่ราบเชิงเขา ที่มีระดับความสูงตั้งแต่ 0 ถึง 100 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง มีปริมาณน้ำฝนที่ไม่น้อยกว่า 2,000 หน่วยเป็น มม.จุดทับปี พบมากทางภาคใต้และแถบจังหวัดชายทะเลภาคตะวันออก เช่น จังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด ทรัพยากรสัตว์ป่า สัตว์ป่าเลี้ยงลูกด้วยนม ที่มีอยู่ในป่าดงดิบ ได้แก่ บางชนิด เช่น สมเสร็จ แมวป่าหัวแบน เป็นต้นครับ ทรัพยากรป่าไม้ ลักษณะทั่วไปเป็นป่ารกทึบ ประกอบด้วยพันธุ์ไม้มากมายหลายร้อยชนิด ตัวอย่างเช่น กาลอ สยาขาว ผมขอพรีเซนต์ไว้เพียงเท่านี้ครับ อ้างอิงจากเว็บวิกิพีเดียครับ หน้านี้แก้ไขล่าสุดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน พ.ศ. 2567 เวลาตี 4:25 นาทีครับ สวัสดีครับ